และช่วยผลักดันประเทศให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ เพื่อยกระดับห่วงโซ่คุณค่าของธุรกิจ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ภาครัฐเองก็ย่อมมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อเอื้อ
ขอขอบคุณท่านประธานอิสระเป็นอย่างยิ่งค่ะ และในการนี้นะคะ ใคร่ขอเรียนเชิญ หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล ขึ้นกล่าวปาฐกถาค่ะ ในหัวข้อ เอกชนรวมพลังสร้างฐานเศรษฐกิจประเทศไทยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ท่านคณะกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ที่มีชื่อเสียง และมีความ
ท่านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกครับ ตลอดจนท่านนายกสมาคมการค้าทั่วประเทศนะครับ หัวข้อที่ให้ผมพูดก็คือว่าเอกชาเอกชนรวมพลังสร้างฐานเศรษฐกิจไทยนะฮะ ความจริงหัวข้อนี้ มันไม่ต้องพูดนะเป็นข้อสรุปของสิ่งที่เกิดมาในเวลาประมาณ ห้าสิบสาม ปีที่ผ่านมา
สมาคมการค้ากลุ่มทั้ง สิบ ท่านขึ้นบนเวที เพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบรางวัลโครงการประกวดสมาคมการค้าดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งรางวัลในคืนนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มค่ะ ค่ะ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะคะ สมาคมที่จดทะเบียนตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ จะมีทั้งสิ้น สาม สมาคมดังนี้ค่ะ รางวัลแรกนะคะ รางวัลสมาคมการค้ายอดเยี่ยมได้แก่ สมาคมส่งเสริมการค้าอาเซียนค่ะ ขอเชิญขึ้นรับรางวัลบนเวทีค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับรางวัลถัดไปค่ะ เป็นรางวัลสมาคมการค้าดีเด่นรายมิตินะคะ จะมีมิติที่หนึ่ง ผลสำเร็จตามพันธกิจนะคะ และมิติที่สาม ด้านคุณภาพการให้บริการจะไม่มีการมอบรางวัลนะคะ จะมี รางวัลในมิติที่สองค่ะ ด้านความสามารถในการบริหารจัดการนะคะ ได้แก่ สมาคมไทยรับสร้างบ้านค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ น่าภาคภูมิใจมากนะคะ สำหรับรางวัลถัดไปค่ะ เป็นรางวัลสมาคมการค้ายอดเยี่ยมในมิติที่สี่นะคะ การพัฒนาองค์กรค่ะ ได้แก่ สมาคมพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกทุนไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ ถัดไปนะคะในกลุ่มที่หนึ่งค่ะ จะเป็นรางวัลผู้บริหารสมาคมการค้าดีเด่นนะคะ ได้แก่ คุณสิทธิพรสุวรรณสุดค่ะ นายกสมาคมไทยรับสร้างบ้านค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ทั้งสามท่านนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นกลุ่มที่สองค่ะ สมาคมที่จดทะเบียนจัดตั้งเกินกว่า ห้าถึงสิบห้า ปีนะคะ มีทั้งสิ้น เจ็ด สมาคมค่ะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ ดังนี้ค่ะ รางวัลสมาคมการค้ายอดเยี่ยมได้แก่ สมาคมตัวแทนออกของรับอนุญาตไทยค่ะ ขอเรียนเชิญขึ้นรับรางวัลบนเวทีค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รางวัลถัดไปค่ะ รางวัลสมาคมการค้าดีเด่น รายมิติที่หนึ่งค่ะ ด้านผลสำเร็จตามพันธกิจได้แก่ มีสองสมาคมนะคะ สมาคมไทยแนะแนวการศึกษานานาชาติค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และอีกสมาคมนะคะ สมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ มีทั้งสิ้นสองสมาคมนะคะที่ได้รับรางวัล สมาคมการค้าดีเด่นรายมิติที่หนึ่งด้านผลสำเร็จตามพันธกิจค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับรางวัลถัดไปในกลุ่มที่สองนะคะ ได้แก่ รางวัลสมาคมการค้าดีเด่นรายมิติที่สอง ด้านความสามารถในการบริหารจัดการค่ะ ได้แก่ สมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอ่อ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ทางสไลด์ผิดเป็นมิติที่สี่นะคะ ค่ะ จริงๆเป็นมิติที่สองค่ะ ขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับรางวัลถัดไปค่ะ รางวัลสมาคมการค้าดีเด่นรายมิติที่สาม ด้านคุณภาพการให้บริการได้แก่ สมาคมธุรกิจคลังสินค้าไซโลและห้องเย็นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ รางวัลสมาคมการค้าดีเด่นรายมิติที่สี่ ด้านพัฒนาองค์กร ได้แก่ สมาคมอุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นรางวัลผู้บริหารสมาคมการค้าดีเด่นค่ะ ได้แก่ คุณวิสารฉันเศรษฐ์ นายกสมาคมตัวแทนออกของรับอนุญาตไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ และขอเชิญทั้งหกท่านร่วมถ่ายภาพกันทางด้านหน้าค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มที่สามนะคะ เป็นสมาคมที่จดทะเบียนจัดตั้งเกินกว่า สิบห้า ปีค่ะ มีทั้งสิ้น เก้า สมาคมนะคะ ที่ได้รับรางวัลค่ะ ดังนี้ค่ะ รางวัลสมาคมการค้ายอดเยี่ยมได้แก่ สมาคมมันสำปะหลังไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ จะมีทั้งทั้งสิ้น สาม สมาคมที่ได้รับรางวัลนะคะ รางวัลการค้าดีเด่นรายมิติที่หนึ่ง ด้านผลสำเร็จตามพันธกิจได้แก่ สมาคมประกันชีวิตไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับสมาคมที่ได้รับรางวัลเดียวกันนะคะ อีกสมาคมหนึ่งค่ะ ได้แก่ สมาคมอาคารชุดไทยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ สำหรับสมาคมที่สามนะคะ ได้แก่ สมาคมผู้ผลิตน้ำตาลและชีวพลังงานไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับรางวัลสมาคมการค้าดีเด่นรายมิติที่สองนะคะ ด้านความสามารถในการบริหารจัดการค่ะ มีทั้งสิ้น สอง สมาคมที่ได้รับรางวัลนะคะ ได้แก่ สมาคมการขายตรงไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับสมาคมที่ได้รับรางวัลเดียวกันนะคะ อีกสมาคมหนึ่งได้แก่ สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นรางวัลสมาคมการค้าดีเด่น รายมิติที่สามนะคะ ด้านคุณภาพการให้บริการ ได้แก่ สมาคมธุรกิจไม้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับลำดับถัดไปนะคะ รางวัลสมาคมการค้าดีเด่น รายมิติที่สี่ ด้านพัฒนาองค์กร ได้แก่ สมาคมประกันชีวิตไทยค่ะ ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เป็นรางวัลผู้บริหารสมาคมการค้าดีเด่นค่ะ ได้แก่ คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคิน อังอุบลกุล นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ผลิตน้ำตาลและชีวพลังงานไทยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งเก้าท่านร่วมถ่ายภาพทางด้านหน้าค่ะ และขอเรียนเชิญรองประธานกรรมการ กรรมการเลขาธิการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ขึ้นถ่ายรูปบนเวทีร่วมกันด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และตอนนี้นะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลไปแล้วทั้งกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองนะคะ ขึ้นบนเวทีอีกครั้งค่ะ เป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วก็น่าภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะคะ ค่ะ และต้องขอขอบคุณค่ะ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลที่กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะ และขอขอบคุณคุณอิสระและอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และอธิบดี ขอ ขออภัยค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะ ที่ ได้ขึ้นร่วมเป็นเกียรติในพิธีค่ะ